ขนมไทยไปต่อมั่นใจว่างวดนี้ขนมไทยปังแน่นอนเห็นไหม รัฐบาลลาวครับผลลาวออก5 1 4 5 5วันนี้มักแหง14เบิ้ล55บอกในไลฟ์สดชัดเจนชัดแจ๋วแจ่มแจ้งแล้วก็เม็ดเดียวครับวันนี้แตก3ตัว งงเหมือนกันที่ได้จังไหนผมก็งงคือกัน วันนี้แตกฮานอยเม็ดเดียวด้วย แล้วไม่พอแตกลาวอีกเลขธูปเข้าอีก14วันนี้ นอยก็แตก3ตัวนะครับแล้วก็ลาวก็แตก3ตัว มั่นใจ รัฐบาลไทย ปังแน่นอนเพราะว่าลาวออกมาแล้ว5 1 4 5 1 5 1 5 1 5 1 4กับ55เห็นไหม เราไม่ได้คิดว่ามันจะเบิ้ลวันนี้แต่ว่าวันนี้ผมบอกในไลฟ์สดว่าถ้าวันนี้มันเบิ้ล11กับ55แล้วมันก็มาจริงๆแล้วคือวันนี้มันเป็นความโชคดีเหมือนแบบปู่น่าจะให้รัฐบาลสออกแล้วเนาะเรามีโชคมีลาภกับหวยลาวแล้วเนาะ เพราะแล้ว มั่นใจเบื้องโลดว่าหวยลาวอุปแมนหวยรัฐบาลไทยเมื่อวันจันทร์นี่ มันสิต้องมีหนึ่ง ไม่หนึ่งก็ห้ามาครับแต่ว่ามันสองตัวใดเพราะว่ารัฐบาลวันนี้ลาวพัฒนาออก514กับ55เลข5เลข1เลข4ครับมันจะต้องมาหวยไทยแน่นอน แล้วตรงกับเป๊ะที่ผมให้ไว้เห็นป่ะรัฐบาลนะผมให้เด่น1กับเด่น5เห็นไหมครับเด่น1กับ5แต่รัฐบาลไทยขนมไทยผมฟัน5ตอนนี้เริ่มเทใจมา1แล้วอะ งวดนี้รัฐบาลให้5กับ1นะครับงวดนี้นะครับเลขออกวันจันทร์กำลังวันจะมี9มี3มี7ไปไวๆเลยนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังเอาดูเบื้องย้อนหลังก็ดูย้อนหลังเอาเด้อแล้วแต่ว่างวดนี้คิดว่ารัฐบาลต้องปัง สาธุปูขอ3ตัวเลยนะว่าแตก3ตัวหลายเที่ยวแล้วดิ ของขวัญได้เดือน7ครึ่งปีหลังนี่ราศีมีนนี่จะเป็นปีนี้ราศีมีนฉุดแรงไม่อยู่นะครับบอกเลย มาแรงมากนะครับสำหรับราศีมีนใครเกิดราศีมีน ขนม ไทย1กค67ลาว พัฒนา ออก มันนับมันตามแน่นอนนำกันมาแน่นอนครับแต่ว่าสิบาตัวใด นี่ ผมบ่ฮู้กันว่ามันสอบตัวใดมันเพราะว่าบ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามาแท้ๆเพราะผมสังเกตเบื้องแล้ว5 1 4 5 5 5 1 4ตัวไหน จะมาไทย แต่ถ้าเราสังเกตรัฐบาลไทยนะเลขจะไหล4อยู่นะครับตอนนี้4จะออกมาแล้ว2งวดก็คือ ออกมาแล้วใช่ไหมครับออก24เนาะออก24แล้วก็งวดที่แล้วออก40งวดนี้จะมี4ไหมครับงวดนี้จะมี4ไหมเราก็ไม่รู้อันนี้คือเป็นแค่การคาดการณ์แต่มาแน่นอนแต่ผมว่างวดนี้5น่าจะไม่อยู่หลักร้อยแต่ถ้า5มาน่าจะลงล่างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือแค่วิเคราะห์พิจารณาแต่คิดว่า 5x แล้วก็ x 5 1x แล้วก็ x 1 4นี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าก็4ไม่เด่นนะไม่โดดเด่น แต่ไม่แน่วันจันทร์เลข4ก็ มันมาบ่อยเหมือนกันนะครับเลข4เพราะฉะนั้น อ่ะ นี่ ใน YouTube อาจารย์ไม้เอกหนักมากแม่นเกิน ผมยังไม่ได้เบิ้งเลยไหมอ่ะ เขาเองราศีมีนผมก็ราศีมีนครับบอกเลยปีนี้เฮงมากเนี่ยรอดูนะลาวพัฒนาออกแบบนี้รัฐบาลไทยออกแบบไหนแต่ผมที่ผมให้ไว้นะ บางคนบอกว่าเลข5ดับผมบอกเลยว่ากองสลากไม่มีเลขดับสีมงคลแล้วงวดเนี้ย ผมเน้น1กับเน้น1กับเน้น5ครับรอดูว่าเลข5จะมาไหมเลข1จะมาไหมแต่ถ้าเจาะคือผมเจาะไว้ให้แล้วแต่4ผมไม่เน้นถ้า4ผมก็คือผมมีแค่1 4ให้แต่มันออกลาวไปแล้วแต่ไม่นี่ครับนี่ถ้า1มาก็ขอให้มา1 4 1 7 1 6แล้วก็19แต่ถ้า5มาก็ขอให้มา5 7 5 8แล้วก็59แค่นี้ให้มันออกแค่นี้ ตามนี้เลยนะครับ อีกรอบหนึ่งงวดนี้รัฐบาลเห็นไหมครับเด่น5กับ1นะครับเด่น5กับ1ผมฟัน5ครับแต่ตอนนี้เทใจไป1แล้ว แต่5กับ1มาแน่นอนครับไม่มีเลขดับบางคนบอกว่าเลข5ดับไม่มีเลขดับกองสลากไม่มีเลขดับสีมงคลคือสีเขียวแล้วก็สีส้มงวดนี้ให้เด่น5กับ1เจาะให้มี58 59เลขมงคล14 17 14ออกลาวไปแล้วจะมาออกรัฐบาลไทยไหมงวดนี้ชอบ57แล้วก็16เป็นเลขรถ716 175แล้วก็ระวัง19นะครับมัก5อันนี้คือรัฐบาลไทยสวัสดีกับ300คนดูฝากกดติดตามด้วย อันนี้คือเลขธูปบอกก่อนแล้วย้ำแล้วให้ซื้อหวยลาวน่าจะคนถูกหลายคนถูกเยอะ714เลขออกไปแล้วหวยลาวนะครับแล้วก็ไปซื้อต่อรัฐบาลออมสินอันนี้ปล่อยไปนานแล้วครับ สุดท้ายครับ เม็ดเดียว156นี่ปล่อยไปตั้งแต่วันที่23ที่ไปคำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับก็ปล่อยไปแล้วนะครับ อันนี้คือชุดมีแค่นี้มีให้แค่นี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็รอสายด่วนกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์จะมีสายด่วนนะ
วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวจะมา แบ่งปันสรุปนะครับ มีออมสิน เลขธูปนะครับ แล้วก็ชุดเต็มหวยใบฟ้า พารวย ต่อไปนะครับออมสินนะครับ ออมสินนะครับนะยังเป็น8อีกพี่น้องแม่นบ่ล่ะ8หรือ9เดือน7น่าจะเป็น9อ่ะ วิ่งรูด9นะ วิ่งรูด9เน้น93และ96นะครับ693และ596อันนี้คือออมสิน ต่อไปเลขธูปนะครับเลขธูปงวดที่แล้วใครได้เลขธูปบ้าง ใครได้เลขธูปบ้างนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะมันมาแบบ จุดนี้ไหม เขียนเผื่อให้ นะครับ131ซื้อจังไดก็ถูกพี่น้องมันออก31ล่างก็เลยอาจารย์ก็เลยมาพิมพ์ว่า3กับ8ตัวเดียวกันกันไว้ให้ นะ ก็หลายคนนะใครได้มั่งได้เลขธูป วันนี้เป็นตัวไหนอย่างไร ก็ลงให้ในโพสต์นะครับลงให้อยู่ นะแต่คนก็ จะใส่ใจหรือเปล่าโอ้ได้จ้ะคุณภูคุณแมนได้31นะครับงวดนี้ นะประจำงวดวันที่1เป็นเลขยังล่ะ ทุกคนดูเป็นเลขอะไร นะครับ ดูตัวกลางเป็นหลักเด้อวิธีดูเลขธูปถ้าเลข3ตัวเนี่ยเอาจากกลาง เป็นหลัก นะครับมังหันกับตัวกลางเป็นหลักเป็น3อยู่กลาง แล้วแต่เด้อแล้วแต่ใครจะมองเป็นเห็นอะไรเป็นเลขอะไรแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้อง สิบ่บอก นะ หลายๆคนก็พิมพ์ขึ้นมาก็โอเคอยู่นะลองพิมพ์มานะพี่น้องแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่า เป็นตัวไหน คิดว่าจะอั้นเนี่ยนะครับคิดว่าตัวนี้มีอั้น มันตรงกับเลขเด่นนะครับอ่ะต่อไปเป็นชุดเต็มรัฐบาลไปเปรียบชน นะครับเลขที่อาจารย์ให้นะครับในงวด ที่จะถึงนี้อาจารย์ให้เด่นอะไรเนาะทุกคน วันที่1นะ เห็นไหม มันเข้ากับเลขธูปอยู่เนาะ มีเด่น9อยู่นะครับบนล่าง นะเลขวิ่ง นะครับในรอบปีก็ถือว่าเดินดีนะหลุดน้อย นะครับอันนี้คือเลขเด่น นะครับชุดเต็มนะครับ เอามาเทียบชนกับเลขธูปอเดอร์พี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะว่ามีเห็นเลขธูปเลขธูปไล่ให้อยู่เด้แต่ว่าเวลาลงก็ลงให้อยู่ นะครับอ้าว ดูนะครับ เห็นไหมมันชนกันกับเลขสูตรเลย เห็นไหม มันชนกับเลขสูตร นะครับเห็นไหมล่ะ9 9 5 9 6 9 7แล้วก็เลข3ตัว795นี่พี่ <laughs> แต่นั้นมันเป็น59เนาะเห็นไหมโปรดพิจารณานะครับ ตามนี้นะพี่น้องนะมักกะจัดนะไม่ชอบก็ผ่านอันนี้แล้วแต่ดวง แต่โชคของแต่ละบุคคลเด้อ นะครับเอาลองเอาไปพิจารณา เห็นไหมมันชนกัน นะครับ ลอง นะเผื่อบุญวาสนาเรามีนะ ทำบุญ ร่วมกันนะอาจจะมีโชคไปด้วยกันก็ได้นะครับ